ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากการคลอดบุตรบ่อยๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่คลอดบุตรเอง เบ่งมากๆในขณะคลอดบุตรนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ อวัยวะภายในของผู้หญิงนะคะ ที่ใช้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ ก็ได้แก่รังไข่ ปีกมดลูก มดลูกนะคะ ว่ามดลูกนะคะจะเป็นที่ฝังตัวของตัวอ่อนที่ปฏิสนธิแล้ว และตัวอ่อนนั้นก็จะฝังตัวอยู่ในมดลูกค่ะ ซึ่งมดลูกเปรียบเสมือนรังของตัวอ่อนนะคะ ที่คอยปกป้องตัวอ่อนให้ตัวอ่อนนั้นเจริญเติบโตกลายมาเป็นทารกค่ะ และภาวะมดลูกต่ำนะคะ คืออะไร ถ้าหากว่ามีภาวะมดลูกต่ำจะสามารถแก้ไขให้กลับมาตั้งครรภ์ได้ไหม เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ ภาวะมดลูกต่ำนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนั่นก็คือภาวะกระบังลมหย่อนค่ะ ภาวะมดลูกต่ำนะคะ จะมีผลต่อการตั้งครรภ์หรือไม่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการภาวะมดลูกต่ำนั้นเป็นมากหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นในระยะเล็กน้อย อาการไม่มาก ก็สามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะแต่เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าภาวะมดลูกต่ำนั้นสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่า ก่อนที่คุณผู้หญิงนะคะ จะตัดสินใจตั้งครรภ์แนะนำว่าควรไปพบแพทย์ เพื่อให้คุณหมอนะคะ ตรวจอย่างละเอียดก่อนนะคะว่าภาวะมดลูกต่ำของคุณผู้หญิงเนี่ยต่ำระดับไหน สามารถตั้งครรภ์ได้ไหม แล้วถ้าตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบในอนาคตหรือเปล่า สาเหตุของการเกิดภาวะมดลูกต่ำก็เกิดเนื่องจากกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ มีการเสื่อมสภาพ ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากการคลอดบุตรบ่อยๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่คลอดบุตรเอง เบ่งมากๆในขณะคลอดบุตรนะคะ เพราะการคลอดบุตรโดยเฉพาะคลอดเองนะคะ คุณแม่เนี่ยจะต้องออกแรงเบ่งอย่างมาก เพื่อจะผลักดันให้ทารกนะคะ ออกมาทางช่องคลอด ซึ่งนั่นนะคะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มดลูกนะคะ หย่อนลงมาเรื่อยๆและถ้าหากว่าใครนะคะ ที่คลอดบุตรเองตามธรรมชาติหลายๆ ครั้ง ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะมดลูกต่ำหรือกระบังลมหย่อนได้ หรือมาจากการคลอดทารกที่มีตัวใหญ่ การเข้าสู่ภาวะวัยทองที่ปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำ ท้องผูกมากจนทำให้เกิดการเบ่งอุจจาระแรงๆบ่อยๆ หรือแม้แต่การมีน้ำหนักตัวมากนะคะ รวมไปถึงโรคเนื้องอกในมดลูก อาจจะถ่วงทำให้มดลูกหย่อนยานลงมาได้และการยกของหนักบ่อยๆ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะมดลูกต่ำหรือกระบังลมหย่อนได้บ่อยค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการผ่าตัดมดลูก อาการที่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะคะ ก็คือผู้ป่วยนะคะ มักจะมีอาการกั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ค่ะ ปวดปัสสาวะบ่อยไม่สามารถกั้นปัสสาวะได้ มีอาการปัสสาวะเล็ดมีอาการท้องผูกนะคะ เบ่งอุจจาระนานๆ ปวดหน่วงๆ และรู้สึกเหมือนมีก้อนอยู่บริเวณปากช่องคลอดค่ะ มีอาการตกขาวและมีเลือดออก หรือรู้สึกเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ บางรายนะคะ อาจพบว่ามีลักษณะเป็นก้อนเนื้อนะคะ โผล่ออกมาทางช่องคลอดอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งการวินิจฉัยนะคะว่าอยู่ในภาวะมดลูกหย่อนหรือเปล่า หมอจะทำการตรวจความแข็งแรงของมดลูกนะคะ ด้วยการให้กั้นปัสสาวะ ไอ เกร็ง หรือกดบริเวณหน้าท้อง หรือใช้วิธีอัลตราซาวด์ค่ะ หนึ่งนะคะที่ทำได้ง่ายนะคะและสะดวกนะคะก็คือการขมิบช่องคลอดค่ะ การขมิบช่องคลอดนะคะ จะใช้ได้ดีในรายที่อาการยังเป็นไม่มาก ให้ขมิบวันละอย่างน้อย 100 ครั้ง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้อุ้งเชิงกรานแข็งแรงแล้วก็กระชับมากขึ้นค่ะ การขมิบนะคะก็คือการเกร็งบริเวณมดลูกบริเวณปากช่องคลอดค่ะ เกร็งแล้วก็คลาย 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 จะเป็นการบริหารให้บริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ แข็งแรงมากขึ้น กระชับมากขึ้นแล้วมดลูกที่หย่อนลงมานะคะ ก็จะดันขึ้นไปค่ะ ในกรณีที่เป็นไม่มากนะคะ 2นะคะ คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ การออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายบริเวณหน้าท้องนะคะ จะช่วยให้บริเวณอุ้งเชิงกรานนั้นมีความแข็งแรง กล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น 3นะคะ การใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงอุ้งเชิงกราน อุปกรณ์นี้นะคะ จะสอดเข้าไปในช่องคลอดเพื่อช่วยพยุงอุ้งเชิงกรานช่วยพยุงมดลูกแต่ผู้ป่วยนะคะต้องทำความสะอาดให้ดีค่ะ และต้องไปพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ ข้อควรระวังก็คือถ้าหากว่ามดลูกหย่อนลงมามากๆ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ แล้วก็การใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ไม่สะดวกขณะมีเพศสัมพันธ์ 4 ก็คือการใช้ฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนนะคะจะช่วยให้อุ้งเชิงกรานกลับมากระชับมากขึ้นนะคะ แต่การใช้ฮอร์โมนนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับผู้ที่เกิดภาวะนี้เนื่องจากวัยหมดประจำเดือนค่ะ และ 5 นะคะก็คือการผ่าตัดค่ะ ในกรณีที่มดลูกต่ำกระบังลมหย่อนอย่างรุนแรง ก็อาจจะเลือกใช้วิธีการผ่าตัดเอามดลูกออก แต่ข้อเสียของวิธีการผ่าตัดก็คือจะไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่ยังต้องการมีบุตรนะคะ 1นะคะ สิ่งที่เราทำได้เพื่อป้องกันนะคะ ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดภาวะท้องผูก เพราะถ้าหากว่าเกิดภาวะท้องผูกนะคะ จะทำให้เกิดแรงดันเวลาเบ่งอุจจาระบ่อยๆ แรงดันนั้นก็จะดันทำให้มดลูกต่ำลงมาได้ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานอาหารที่มีกากใย ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพราะน้ำจะช่วยให้อุจจาระอ่อนนุ่มขึ้น แล้วก็ขับถ่ายออกมาได้ง่าย ฝึกนิสัยในการขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาค่ะ 2นะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ควรจะฝึกการขมิบช่องคลอด หรือ Kegel exercise อย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยมีบุตรแล้วหรือยัง หรือยังไม่เคยมีนะคะ 3นะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ มีภาวะน้ำหนักเกิน มีภาวะอ้วนมาก ควรจะควบคุมแล้วก็ลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ เพราะภาวะอ้วนเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะมดลูกต่ำ 4นะคะ ไม่ควรออกแรงยกของหนักบ่อยๆนะคะ เป็นประจำนะคะ ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องยกของหนัก ควรยกด้วยท่าทางที่ถูกต้องนะคะ ถ้าหากว่ายกด้วยท่าทางที่ไม่ถูกต้องจะทำให้เกิดการใช้แรงดันบริเวณช่องท้องค่อนข้างมาก และ 5 นะคะ คุณผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองวัยหมดประจำเดือนนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจแล้วรักษาอย่างถูกต้องนะคะ ก็อาจจะทำการรักษาด้วยฮอร์โมนตามความเหมาะสมค่ะ ภาวะมดลูกต่ำนะคะ ถ้าหากว่าสังเกตอาการแล้วทราบตั้งแต่ระยะแรกๆ ก็สามารถทำการรักษาและมีโอกาสที่จะหายขาดได้ค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ น้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย